สวัสดีครับ มาเดินป่า อีกแล้วอยู่นี่คือผายายเที่ยง ตามหาผายายเที่ยงที่ภูป่าลอยฟ้าไปดูกันเลย
ยาวๆ
ยาวๆเลย
ไปเลย
เอาไปลง YouTube
นี่ครับได้อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเข้าป่าหาเห็ดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเข้าป่าทำเข้าป่าลดการก้าวหน้าก็คือ เข้าป่าลดขาของเราเนี่ย มันเดินไม่ไหวแน่นอนถ้ามาขึ้นอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายไง
ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายแต่
วิวหน่อยดิไหนไหนผาอยู่ตรงไหน
แต่ขาอยู่มันจะไม่ออกกำลังกายนะครับ
ไหนไหนผาอยู่ตรงไหนทำไมไม่บอก
ขามันจะลดลง
นู่นขึ้นไปนู่นนู่น
มันก็จบคลิปก่อนดิ
ไป
ของแรยังไม่ถึงเลยขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก เราจะไปถึง
กลับไปยืน
นะเอาบรรยากาศหน่อยดิ
ที่ภูผานะครับ
มันจะจบก่อน
ระวังนะเตียนี่
เออ
ไปขึ้นไป
ไปต่อเลย ยาวๆครับ เข้าป่าลดกำลัง เข้าป่าลดกำลังขา
อาทิตย์นี้เที่ยวแบบธรรมชาติ
เทียบแบบธรรมชาติแต่ขามันไม่ธรรมชาติ
ส่วนจุดทางด้านบนที่ทุกท่านสามารถถ่ายรูปตามสบายได้เลยนะครับ ถ้ามีเล่นเนี่ยก็สามารถเรียกใช้ผมได้เลยนะครับ แต่ผมจะนั่งรอรับกลับอยู่ตรงบริเวณทางด้านนู้นนะครับ ผมชื่อน้องไม้นะครับผม
ครับผม
มีไกด์บอกแล้วว่ามีไกด์มีไกด์รู้แล้วนะรู้แล้วนะรู้จักนะระวังขาระวังหน้าผา
เจอยัง
นี่ยังไม่เจอเลยมันจะเจอได้ไงมันต้องสุดๆเลยไป
ไป
เข้าป่าลดกำลังขาครับ
เพิ่มกำลังต่างหาก
ไปเพิ่มกำลังหรอกลดกำลังมากกว่า
ถ้าเราเดินบ่อยๆนะ เลือดมันก็จะสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจได้ดี
แต่จริงแต่ว่า ตอนก่อนที่ก่อนที่มันจะกลับบ้านได้อะมันจะเป็นลมกลางทางก่อน
โอ้โห ยูเนสโก ไปถ่าย
เฮ้ยอยู่ในกู
กับป้ายยูเนสโกเลย
เออ
โอ้โห
let's go
เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนนะ
ปิดคลิปแล้วก็ต่อไป.